อือหืออือหือ
น้องให้พี่กินบ้างสิลูก โอ้โหดูคนเดียวครองชามเลยอะ
อือหืออือหืออือหือ อะไรนะที่กินอยู่อะ
โอเค
คาวาเคส โอ้โหพี่อุ๊กกินหรือยัง ให้น้องกินให้น้องกิน
เข้าไม่ถึง น้องครองชามไปแล้ว
อ่ะ แบ่งกันสิลูกเอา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 ดูก็เอาเท้ายันไว้ เออให้พี่อุ๊กกินมั่ง อืม
กระจัดกระจายหมดยาเนี่ย
อืมกระจายกระจายกระจัดกระจาย อ่ะ กินไปเลยพี่น้องไอพี่น้อง
โอ้โหสะดุ้ง
ไอพี่น้อง อื้อหือมันอร่อยมากเลยเหรอแต่กลิ่นมันหอมเนาะ
ไม่รู้หนูว่าทิโมธีหอมกว่านะ
เหรอ โอ้อร่อยมากเลยดูสิกระต่ายชอบกระต่ายชอบ อือหือดูไอ้โอ๊คเขากิน เดี๋ยวนี้กินไม่ค่อยเรียบร้อยนะโอ๊กอะ เมื่อก่อนกินทีละเส้นทีละเส้นโอ้โหค่อยๆเคี้ยว ตั้งแต่มีน้องนี่ กินไม่เรียบร้อยแล้วลูกเนี่ย อื้อหืออื้อหือ อร่อยมากเลยเหรอลูก มันไม่จืดเหรอ ฮะ ฮะมันไม่จืดเหรอทำไมหนูชอบกันจัง อืม อืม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 มันอร่อยตรงไหนมันอร่อยตรงไหนเนี่ย ไอ้หมาน้อยหมาน้อยของยายเนี่ย มันอร่อยตรงไหน ไหนมาชิมหน่อยสิจืดเปล่า จืดหรือหวาน มันจืดหรือมันหวาน จืดหรือหวานอือหือ อือหืออือหือ เมื่อก่อนมันคาวาเคสมันก็ไม่ได้ชอบขนาดนี้นี่ลูก หรือว่ามันเปิดถุงใหม่มันหอมเนาะเกี่ยวกันไหม
มันก็กินอย่างนี้มานานแล้วนะ
แม่ไม่เห็นว่ามันจะแบบโหกินมากมายขนาดเนี้ย
อันนี้มันหิวแล้วมั้ง
เออสงสัย มีทุกอย่าง ย่าของลูกเนี่ยมามีมันซื้อให้กินเนี่ยทุกอย่างเลยมามีเลี้ยงดีจังเลย เลี้ยงดีจนดื้อ เลี้ยงดีจนกลายเป็นเด็กดื้อไปแล้วเดี๋ยวนี้ ลูกกลายเป็นเด็กดื้อไปแล้วใช่ไหม ดูน้องดีกว่าเนาะ เล่นอะไร อุ๊กเล่นอะไร โอ้ยเกาหูคันคันคันเหรอ คันคันคันเหรอคันหู อืมอืม เดี๋ยวลาดไปหมดเดี๋ยวลาดไปหมดเลยเด็กๆเนี่ย เด็กๆมันเรี่ยราดไปหมดเลยนอนแล้ว แสบกินต่ออีกเหรอแสบ แสบอร่อยไหมแสบอร่อยไหม อืม คุณอุ๊กคุณอุ๊กคนอิ่มจริงๆเหรอ ดูดูท่าเขานอนดูท่าเขานอน ดูท่าคุณอุ๊กเขานอนสิ ธรรมดาที่ไหนล่ะเนี่ยคุณอุ๊กตัวน้อยๆเนี่ย อืม อืม ไหนอีกอะ กวดฉี่ มีกรงก็เหมือนไม่มี เมื่อก่อนให้กินในกรงเดี๋ยวนี้ชอบไปกินข้างนอกกินข้างนอกจะกินได้เยอะกว่า กรงก็เลยกลาย กลายเป็นที่อึที่ฉี่ไป เลียราดเลียราดไปหมดเลย เลียราดไปหมดเลยหมาน้อยเนี่ย หมาน้อยของคุณยายเนี่ย กินต่ออีก ตัวโตมาก ตอนมาตัวแค่แค่ไหน แค่กระจิ๋วเดียวตัวเล็กกว่ามือคุณยายอีก ตอนนี้ตัวเท่าพี่อุกแล้วเนี่ยเกือบเกือบเท่าพี่อุกแล้วเนาะ ใช่ไหม แสบตัวเกือบเท่าพี่อุกก็ยัง แสบน้อยแสบน้อย
ไซส์จัมโบ้ขายกัน